สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนทุกคนเนาะทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวโนดพาเลาะเด้อทุกคน EP นี้แม่น EP ยังอยู่ใส่ชีวิตอยู่ในป่าคือเก่าทุกคน มื้อนี้เฮาสิพากันไปสะป่าแล้วก็ไปเก็บสารแน่เนาะทุกคนเนาะ มีเครื่องป่าของดงก็เก็บมาเนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน มื้อนี้พานแอดเพิ่นพาไปทุกคนพานแอดเพิ่นพาไปเนาะมื้อวานนี่ ลงทางทุกคนเลยพากันไปแต่กับพวันดอกบ่ฮู้ทางลงไปลงมา <laughs> ขึ้นภูลงภูอยู่ <laughs> ได้น้อยเดียวสารกะ <laughs> เอา
ได้แต่เป็นเงี้ย
นี่จังไรเพิ่นนำไปได้บ่ไกลกะ
เดี๋ยวจะหน่อยสิตามไป
<laughs> เพิ่นพักผ่อนกันเนาะ
ไปก่อน เดี๋ยวพักผ่อนให้เขาย่อยก่อน
<laughs> โอเคนะบ่ไกลเนาะจังไรนำไปเนาะ
อ่า
โอเคเนาะ เส้นทางเส้นนี้มันไปสื่อนี่ออกไปทางวิละเพิ่นได้ทุกคน แต่ว่ารถไถนี่ไปบ่ได้เนาะเพราะว่ามันจะเป็นเหวลงไปเด้ถ้าเขาไปสุดนะ ทุกคนเนาะทีมงานเฮาเข้าป่ามื้อนี้8คนทุกคนเลย
ผักนมย่านนี่
นี่พวันน้องมาผักนมยาย
ผักนางง่าย
ผักฮะ
ผักนมง่าย
ผักนมยาย
ผักนางง่าย
นี่คือผักขะเมกเนาะ
อันนี้เนี่ยผักอันนี้เนี่ยเอาไว้กินกับ ก้อยกับปลา รสชาติส้มๆฝาด
นี่คือผักขะเมกบ่
คล้ายคือกันหน่อยนึง ผมมาฟาดหน่อยนึง
เอาเลยว่าเข้ามาอีก
<laughs> โอ้
โอ้ กระดูกแค่
วันดองมันเกิดประมาณเดือนใดเฮ็ดกระด้างนี่
6
เดือน6ป้าจนมาฮอดพี่มานี่
เดือน11ก็มี
ป้าโธ่ทุกคนเนาะ
เดือน11มีหมดฝน
เต็มบ่
เต็มเลยนี่ พักเลย บ่เอาเลย
หักเอายังบ่ได้บ่ทำซ้ำนี่
เอาได้ขี้คร้านเอาเนาะ
หักกินได้เนาะซ้ำนี่เนาะ
กินได้
กินได้นะทุกคนเนาะเห็ดกระด้างเนาะแต่ว่าบ่ได้เอา หลายเลยทุกคนเลยหลายหลายนะผู้แต่ผู้ ฮอดผู้ ในมื้อที่3เลยนะทุกคนเนาะที่ว่าเฮามาได้มาอยู่ป่านำพวันดองทุกคนมามื้อทบิดก็อยาก
เป็นเหวลงบ่มีเนาะ
วังเวงวังเวงอยู่ได้ทุกคนเนาะจิตใจเนาะ ถ้าว่ามาอยู่โดนๆไปผัดเริ่มคุ้นชินแล้วก็เริ่มธรรมดาเนาะ วันนี้คลิปเฮาอาจจะเป็นแบบนี้เนาะทุกคน บางเทื่ออาจจะมาเข้าป่าแน่บางเทื่ออาจจะไปตามชนบทแน่เนาะอาจจะเป็นอย่างซั่นเด้อ FC ทั้งหลายเด้อ นี่เนาะ
หาไว้ยังลืมอยู่ หาไว้หมายไว้
ผาดแอดเพิ่นก็เฮ็ดเครื่องไม้ไว้ทุกคนเลยเนาะ ย่านว่าเวลาเฮามานะ ยันหลงทางหยังนะเพิ่นก็เฮ็ดเครื่องไม้ไว้ให้ นี่มาตามนี้
เฮามาเฮาจะให้เครื่องหมายไว้ก็คือ พันหาคือว่าเฮามานี่เฮาจื้อมงที่เฮาพันไว้
นี่ เนาะเฮ็ดเครื่องไม้ไว้ทุกคนเนาะ เวลากลับแล้วเฮา จึงจื้อทางเฮามานะเวลากลับแล้วเฮาจึงจื้อทางเฮามาเนาะ เพิ่นได้เฮ็ดเครื่องไม้ไว้ให้ นี่ทุกคนเนาะ นี่คือขี่เห็นได้ทุกคนนี่ขี่เห็นนี่ นี่ที่จับให้เบิ่ง บ่แม่นขี่คนได้ทุกคน ตัวนี้แม่นขี่เห็นเนาะขี่สัตว์ป่าเนาะ แต่ว่าป่ายังอุดมสมบูรณ์หลายทุกคนเลยยังมีสัตว์ป่าหลายเนาะอยู่นี่นะ โอ้ต้นไม้ใหญ่ก็ล้มทับตามหนทาง ทางที่เราไปเนาะ นี่ ทุกคน
กินกับปนปลา กับปลาก้อยปลาเพิ่นว่าแซ่บ
โอ้มาหอดป่าสารได้นี่ เต็มเลยทุกคนเลยสารนี่
ผ่านแล้วนี่
นี่เนาะ
อ้าย
เขามาเอาอยู่ป่าเลิกพี่ ยังบ่เอาบ่อยู่นี่
เนี่ยไปหาปลา
เออกลับมาก่อนเนาะ
ทำไมอ๋อ
เดี๋ยวกลับมาจึงจะมาเอานะทุกคนนะไปเอาปลาก่อนทุกคนเลย นี่ทุกคนเนาะตัวนี้แม่นยอดคอนแคนนะทุกคน แต่ก่อนนี่ก็เคยอยู่แถวหลังบ้านเนาะเพิ่นเฮ็ดเป็นสวนไว้ ไปเอาแต่ก่อนก็มีแถวบ้านเนาะแต่มาปัจจุบันนี่บ่มีแล้วทุกคน ยอดคอนแคนนี่อยู่ในป่าเลิกแล้วทุกคนเอ้ย ที่อยู่ในป่าซุ่มเนาะที่มีต้นไม้ใหญ่ปกคลุม กับยอดสารหั่นนะทุกคนเลยเนาะ เป็นแบบป่าซุ่มๆหน่อยหนึ่งเนาะมันสิเกิดดีอยู่นี่ นี่ทุกคนเนาะ ต้นมะม่วงป่าทุกคนเลย ใครเคยเห็นแน่นี่ใบสียาวๆแบบนี้ เบิ่งกลิ่นมัน กลิ่นจะคล้ายๆกันเนาะกลิ่นจะคล้ายๆกับบักม่วงธรรมชาติเท่านี้แหละ กลิ่นคล้ายๆกับบักม่วงบ้านเท่านี้แหละทุกคน นี่บักม่วงป่าเนาะ ต้นน้อยๆยาวๆขึ้นใบยาวๆใบสิประมาณนี้ ทุกคนนี่ ต้นคอนแคนเนาะ บ่เคยเห็นต้นใหญ่เลยเถื่อเป็นแบบนี้ นี่เห็นบ่ เห็นบ่เงามันนี่เนาะ เงาต้นคอนแคนนี่ แบบนี้เนาะ ใช้ชีวิตในป่ากันนี่เรื่องนะทุกคนเนาะดีไปแนวหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเราได้เรียนรู้หลายๆอย่างนะ มาใช้ชีวิตในป่าเนาะใช้ชีวิตในเมืองหลายก็ฮู้แต่ในเมือง มาใช้วิถีชีวิตแบบนี้ก็คักไปแนวหนึ่งเนาะโอ้ อ่ะโอเคย่างกันต่อทุกคน ทุกคน บ่อึดเนาะสารเนาะเวลาขากลับนี่โอ้ยซ้ำสิเอาสารเนาะเมื่อวานนี่เด้พากันบืนอยู่พุนี่เห็นบ่ต้นสาร เต็มอยู่เนาะแต่ทางมาปุ๊ แต่ทางมาพี่ปี๊บ เต็มหมดสารทุกคนเลย โอ้ยเมื่อวานเราเลยอุตส่าห์ไปเอาปีนภูปีน ภูปีนเหวขึ้นเอาสารอยู่ มามื้อนี้สบายทุกคนสารเต็มหนทางเลย ทางกลับนี่เนาะขากลับพุ่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราต้องพากันไปเอาปลาซะก่อนทุกคนสะเอาปลาก่อนเนาะเอาปลาแล้วจึงสิไปเอาสารทุกคน โอ้ต้นไม้ล่มอันนี้ก็ สงสัยมือล่มแห้งๆแหละมันล่มเนาะโอ้ต้นไม้ก็ โอ้ยเอามาหอดวางกันเขาเอาปลาเลยทุกคนนี่ กลางคืนนี่แม่นสัตว์ป่ามากินน้ำอยู่นี่นะทุกคนเนาะ นี่ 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 นี่ปลาซิวนี่เต็มอีก อู้ ทุกคน กลางคืนนี่แม่นสัตว์ป่านี่มากินน้ำอยู่นี่เนาะนี่ห้อยหมูดุดอยู่นี่ เต็มเลยเนาะนี่ห้อยหมูดุดตามมือเฮาซี่เด้อทุกคนเนาะ ห้อยหมูป่าเลยนี่ดุดเต็มเลยอยู่นี่ มันมากินน้ำอยู่นี่กับมันมาเหม็บน้ำอยู่นี่กลางคืนนะทุกคนเลย ทางนั้นกับพ่อบ้านดองกำลังอันนั้น กำลังที่จะอันสะเอาปลาทุกคน ปลาซิวนี่แหละเนาะเป็นปลาซิวเป็นปลาขอกั้งเนาะประมาณนี้ทุกคนเลย มีปิ้งบ่
บ่มีดอกนี่
<laughs> คือว่ามีปิ้ง
ขนองอยู่หน้านี่มันมักมีไว้แท้ๆเนาะ
ปลากั้งยังตัวนึงอยู่
เพราะปลาแล้วสีแบบนี้ นี่ ปลาน้อยปลาบ้างเนาะ
เด้สองตัวเด้
อันนี้ อันนี้ พระปะ
โอ้อีนางได้เต้าเนาะ
โอ้เต่า เต่าน้อย
ว้าตัว
ตะเพงเอาไปเลี้ยงแน่นี่นางได้เต่าเมื่อเลี้ยงเลยค่ะ
นี่อีนางได้เต้าเลย
เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยง
เออเพิ่นเฮ็ดเพิ่นป้อนฮะ
อีนางนี่จับมันนี้เด้อจับมันนี้เด้อนี่
ปะมันงับเลยฮะ
จับมันนี้เด้ออย่าจับทางน้ำนะมันครบเลยเด้อนี่จับมันนี้เด้อ จับมันนี้ โอ้อีนางเก๊กหนีได้เต้าเนาะ
โย หูโย เขาเห็น
ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้
เดี๋ยวนะ
ปลากั้ง
นี่นี่นี่
เอาไปใส่พุ่นผู้หอยลงพุ่น
อ้
นี่นี่นี่
ปลาคอกั้งนะ
าตัว อ้าวนี่ นี่โอ้ยโอ้ย นี่เฮ็ดปึ๊บนี่ นี่
หลุดมือ
ตัว
คือกันนั่น
หลาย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 
นะ
หลายหลายลีหลายลี
โอ้ย
เสื้อเสื้อเสื้อ เสื้อนี่
นี่
ม้วนเลยนี่
นี่
อยู่นี่อยู่นี่
โอ้หลายเนาะป๊าด
มีตัวใหญ่ๆอยู่นี่
นั่นนั่นนั่นยังอยู่นั่นนะนั่นผู้ไปผู้เล่น
เห็นปะ
นี่นี่เต็มมืออยู่
นั่นนั่น
<laughs> เป็นตะมวน
ตีนชาแล้ว
ว้าว
เออ
ฮะ
แม่ใจแล้วนะ
อ้าวไปอินฉะนั้น
แน่
งมไหม
ได้ มันเบ้านี่
ไปซิวเข้ากัน
ปลาลายนี่รอจะมีจ้างเอาทุกคนเลยเอา
บ่ได้มีเอาได้แม่เว้า
หาโต้ไป
บ่ ชอดของมันหนาคือกันเชื่อนี่ ไปเจอแยง
เอา
ป้าฮะนะเฮ้ย
ลาย
เต็มหม้อ
นี่ทุกคนเอาปลาธรรมชาติปลาซิวนี่เต็มอยู่เนาะ
เอ้ย
นี่นี่นี่ เห็นบ่เห็นบ่ทุกคนปลาซิว อยู่ในนี่มีปลาขาวกั้งด้วยนี่เต็มอยู่นี่
เอามาคู่นะปะโนนเอาคู่มาดู ติดตามกันหลายๆ
เนี่ยพอสารทีมเนื้อตักออกมาปุ๊บเลย เก็บมาตักเท่าน้อย
นี่นี่นี่มันอยู่ตรงนี้นี่ เห็นไหมใช่นี่น่า
เอามือกอบเอาก็ได้เออเดี๋ยวเขาตั้งเอาได้ดูนี่ค่ะนะ มันดอง
ปลาแล้วนะ ปลาแล้ว
ปลาขอบกั้ง นี่ทุกคน
เต็มเลยจะเต็มแล้วนี่ไง
โอ้มันก็หลายนี่ <laughs> นี่นะ นี่
โอ้
ปลาขอกั้งตัวใหญ่นี่ เต็ม
เพาะปัญญา
ไม่ได้หลายใช่ไหมเนาะ
บางเนี่ยโลโลเล่ๆอยู่
อ๋อน่ะป่า
นี่
เห็นไหมสะน่ะป่านะ
นี่ได้นี่
นี่ทุกคน
ไปบ่ไปเลย
นี่
ไปใช่
ลายปากกัง
มันจะตีน้ำนี่บ่ ไปเลย
แล้วนะทุกคนเนาะ ตอนนี้เรากำลังไป วางผักทุกคนเพื่อจะไป เอ้อหลามกิน โอ้ยได้พอ เนาะ ได้เครื่องคุทุกคนเลย มีแต่ปลาขอกั้งเลยกับปลาซิวเนาะ หลายทุกคน ขนาดว่าบ่อเดียวแล้วนี่ ขนาดว่าบ่องเดียวนี่ยังบ่ได้ไปเอาหลายๆหม่องแล้วนี่ยังซ้ำนี่แหละทุกคนเลยเนาะ เนาะทุกคนเนาะตอนนี้เรามาฮอดวางที่จะเห็ดของกินแล้วทุกคน คือวางที่เราใกล้มาสุดก่อนเท่านั้นเนาะ ที่มาอยู่วังนี้ก่อนเพราะว่าวังนี้มันอยู่ใกล้น้ำแน่แล้วก็ ห่มแน่ทุกคน นี่เนาะ ป่าไม้ปกคลุมไปหมดทุกคนเลยเนาะอยู่แบบสะดวกสบายอะไรอยู่วังนี้เนาะ กับมันใกล้วางที่พักเขาแน่ทุกคนเขาย่างกันไปทางเทิงนี่ก็เป็นที่พักเขาแล้วเนาะ เขาย่างกันไปทางเทิงก็เป็นที่พักแล้วทุกคนเลย ก็เลยว่าพากันมาเห็ด กินอยู่นี่ก่อนว่าจะเอาหลามกินทุกคน ว่าทำอิฐว่าสิปิ้ง ปลาขาวกั้ง คือสิปิ้งบ่ได้เพราะมันน้อยโพดทุกคนเลยก็ว่า เดี๋ยวนี้พานแอดเพิ่นกำลังไปตัดไม้มาอยู่เนาะเพื่อจะเอาหลามกินทุกคน
อย่าไปเดมือใส่แล้วมันกัด
เดี๋ยวมาเบิ่งพานแอดเพิ่นเฮ็ดเนาะ ว่าเพิ่นสิเพราะว่าพานแอดนี่ เฮ็ดของกินแซ่บกว่าหมู่เลยได้อยู่ใน กลุ่มพานเพิ่นเนาะ
ไปเอาดี
เดี๋ยวเราสิลองชิมเบิ่งเด้อว่าเวลาเฮ็ดเอาหลามว่าจะแซ่บปานใดเนาะทุกคนเนาะ หลามเนาะ นี่ วิธีเห็ดถ้วยของเพิ่นเนาะ
โอ้พอนี่บ่เจอนำหลายๆเลยจะเต็ม
เข้ามาป่านี่ต้องประยุกต์นะ
ประยุกต์ใช้
หุ่นหมดนี่นะ
ประยุกต์ใส่ได้ทุกคนเลยเนาะ
มันจะอ้อสิ
บ่คือกับอยู่ในเมืองได้จะหาจับง่าย
เออมันโต๊ะก็ไม่เชื่อก็โต๊ะเลยไม่เชื่อ นี่ก็ใส่
ถ้วยเพิ่นสิใส่อ้อลาม
หางมันมากินอย่างนี้เอาไปเบิ่งมันก่อน อะไรหางมันคือมีเอาวะ
เป็นบักมอกเลย
บ้าง
แล้วก็บักมอกเลย เป็นเล็กน้อยแล้วบัดนี้ ดีใจน้ำปลา ได้ลืนหมู่หลาย
อะมอ บ่เคยเห็นบ่เต่าเต้น
มองลูก
เต่าเต้น
เว้นแต่เต้ากระตุ้นแล้วติด
เต่าเต้นนะ
เพิ่นเว้าเต่าเต้นเต่าเต้น
บะอาบน้ำก็เต้นอยู่ เต้นแบบนี้แหละ
เต้ากระตุ้นจะเห็นนะเต้น
เต่าหลีฉันไม่มีเต้นละ มันสิครบมืออย่างเดียว
เต้นกับมันเต้นป๊บหนีอะไร
อ๋ออันนี้มันถ้วยนะนี่ นี่
นางจับมันแห้งหลายมันก็ตายก็มีนะ
ตายกับป้าไว้นี่แล้ว โอ้ยอยู่ยังอยู่ อยู่เตะ
เดี๋ยว
ได้หาย
อันนี้ แล้วมันคักเลยชมใบชั่วโมง
ใส่มันส้ม
สิเป็นสมๆเลยเนาะตัวนี้
ส้มตัวนี้
เต่านะ
อันนั้นเลย
นี่
พ่อ
เว้ยอันนี้ก็ได้มันย้อนแท้
นี่ฝีมือพานแอดทุกคนเนาะ มื้อนี้เพิ่นเอาะลามให้กินเอาะลามปลาคอกั้ง
นี่อย่ามาเพิ่มกับดักอาย
ปากกลาง
ในกลุ่มเพิ่นนี่เพิ่นเลยให้ผมกินแซ่บกว่าหมู่เด้
ไปเรื่อยๆ
การเอาะลามเนี่ยคนเนาะต้องได้เฝ้าเลยเนาะเพราะว่าเวลา ไฟแห้งๆเขาต้องได้หมุนไปนำยานบางไผ่นี่ไหม้ก่อนเฮ็ดให้ มันบ่สุกได้เนาะ
มาจ้า มานะแม่เด็กเพิ่น
คอยหมุนเทื่อละน้อยเทื่อละน้อย
เต้ามาจุ่มน้ำก่อน เอามาแม่ มาแม่
นี่ทุกคน ได้เลยเนาะ
ยังหลายเลย
ได้กลิ่นหอมละ
ได้แล้วบ่ตัวนี้ได้บ่
ยังหลายยังหลายโอเคนั่นแหละถูกต้อง ต่ำกว่า เอาลงเลย
ว้าย เอาไปให้
อันนี้บ่ตอง
มันจับเนี่ยอะไรเบิ้ง เฮ้ยจับนั้นโลจิบันนี้
อ้าย
นี่ล่ะ
เนี่ยแล้ว
เอฟ
น้ำไหลพุ่นเนาะ
มาเนี่ยเออบ่เป็นหยังมัน
นี่
เนาะละ
มีเฟือง
นี่แหละสิลำบากได้สักหน่อย <laughs> โทยหามีโทย เด้
โอ้นี่โอ้
เก๋มัน
โอ้ย
ตอนพุทธ
หมดตัวนี้
หลาย เบิ่งช่องดูตัวนี้ช่องดู
เอ้ย
ยังตัวนี้นะ
เพาะ
ยังเนาะ
มันออกแล้ว
มา
ฝีมือพานแอด
เอาดูเอาดู
แซ่บสุด
ก็เอาเห็ดปอกปอกปอก
ยังอยู่นะ
ยังเลย
โอ้
ดี
โอ้
โอ้
มันเลยหมดนี่ โอ้ย โอ้ย
ดี
มันยังดิ้นอยู่หัวบ้าน
โอ้ย
อ้าวเคยกินมาทำแน่นี้
อืม
นี่
แซ่บแบบนี้
อ้าว
โอ้
อ้าวทุกคนเนาะตอนนี้ เอลามกับ ก้อยปลาซิวแล้วทุกคนฝีมือของฟานแอดเนาะ อลามนี่ฝีมือเพิ่นได้
เรียบร้อยแบบนี้เนาะ
ตัวก้อยปลาซิวนี่ฝีมือเมียเพิ่นเนาะแม่นบ่ เดี๋ยวไปเบิ่ง
มากินข้าวเทงนำกันพี่น้องเอ้ย
พอดีเนาะเราไปหามา พอดีกินข้าวเที่ยงเลยทุกคน หลังจากที่ไปหาปลามาแล้วเห็ดข้าวเที่ยงเลยทุกคนเนาะ
แม่มันยังซึ้งอยู่
หลังจากกินข้าวแล้วเราชอบจะไปหาเก็บเครื่องป่าของดงได้บัดนี้เนาะทุกคน
ไปบัดนี้เข้ามาเข้ามาเข้ามา
มาพี่นางมาพี่มาพี่
ลุยกันเลยทุกคน
มานั่งกินแม่พี่
ลุยเฮา
<laughs>
มา
ครั้งหนึ่งในชีวิต ขึ้นมาบัดนี้
เอาเข้า
เนี่ยโบ้ง
น้ำย่อเอาเนี่ยนังนะเนาะ
มีกิโลปาก
ทุกคนเนาะหลังจากที่เรากินข้าวแล้วก็พากัน กลับไป วังเฮาพุ่นแหละวังเฮาอยู่พุ่นแหละวังเฮาอยู่พุ่นแหละเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยว่าทำอิฐว่าสิพากันเอาสาร ก็เลยว่าบ่ได้เอาทุกคนเพราะว่าย่านค่ำก่อนเนาะ EP นี้ก็จะจบเพียงเท่านี้เด้อทุกคนเนาะ ถ้าว่าใครเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องบ่าวโนดพาเลาะเด้อทุกคน บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคน